โลกเอ้ยโลกโลกเปลี่ยนเวียนหมุนเพิ่นว่าคนไอ้คนมีคนรวยคนจนแต่บ่พ้นความตาย อย่าสลงลืมไหลไปหลงเนื้อลืมกายไปหลงไหลไปลืมแก่ไปมีผัวมีเมียแล้วลืมพ่อลืมแม่ระวังแน่ความตายสิมาฮอดมาถึงเพิ่นว่าคนใดคนใดทำบุญแสวงทานเพื่อเป็นบุญคำวัฏสงสารพวกท่านจำไว้แน่ คนฟัง โอ้ ละน้อ คนฟัง เอาละธรรมดาละเนาะละเนาะ มือนี้หมอลำไฟยิ่งบ่ท่านเกิดมากกับขอลำเกี่ยวผู้สาวหนาหันเวทีสักก่อน เอาเด้อกะฟังเด้อน้องเด้อน้องผู้ฟังเด้อลาบาลองเย็นเย็นรอบะคามกาดอกผู้ใดสำคัญล้นคิวเอ้ยคิวคิวเอ้ยคิวละพวกคิวขาดคงละคือดังพ้นเขียนละพี่เห็นมาหักกระเบยมาแป๊บบิงพาละปิ่นแฟนน้องน้องนางแกได้คองถึงของอ้อมมาสวยแต่เราผู้ใดพอเป็นบุญ อบอุ่นเหมือนดังสำลี อบอุ่นเหมือนดังสำลีแฟนสวยสวยอามยนตาแฟนสวยสวยอามยนตาสวยสวยจริงหนาเมียมาลายามมองผิวผ่องเหมือนเพชรตะพลาไปนักเห็นปากขัดต้นและฟังแต่ก่อนลาบ้ายามพบกันละพี่ร้อนมาเขาพอจะถึงเน่าใส่ไปเดนอภาษีนองนอหลังพันตุนเกือบสีมุมเกือบสีมุมลงมาเป็นผีกะติคนงามราศีใส่แก่ให้ได้แยงน้ำนองนอนั่งแก่ของสวยตั้งสี่เสียว่าตั้งไหนทุกตัวละครับโอ้งามตัวละคุณประจุกตัวละสู้ผู้ดีตัวละน้องผัวเจ้าเป็นไฟ หากได้ละกะพี่หมอลำหากได้ละกะพี่หมอลำเรียกวันให้ไว้ทำจะกอดกันว่าจะคำเนี่ยว่าลำเหมือนกันนอนคันละกะวันกลางดึก นอนคันละกะวันกลางดึกเจ้าหัวใจเต้นเต้นละคอยลุกคอยหนังโอ้พันพันพันเก่าพ่อคืองูเกี่ยวไข่เอาเล่นเด้อกะสองต่อต่อยกะมือสอนไทยนางไทยนางรักพี่บางแต่ตะดวงอมาลาอภิญญาเห็นแต่หลังละตามมาพบหมอจะบังคอยเตน้องใครกันละวันทัวรักเต้นเถิดเด้อแม่คุณรักเต้นเถิดเด้อแม่คุณส่งพระเจ้าผิวกายเอ็นเดียงสายตามองเอียวว่ายิ้มเถิดแม่คุณโอ้ปุ่นเหมือนดังผิวกายใครหนอจะเหมือน
ฮัลโหลครับก็ขอโทษด้วยนะครับพอดีจะเชิญหมอแคนไปออก
ขัดรายการครับ
รายการของท่านคำรณก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับ
ครับก็บ่เป็นหยังเนาะครับเดี๋ยวเพิ่นกลับมาแม่น ครับบัดนี้ก็สิลำลองถ่าก่อนเนาะครับ ลามาบัดนี้ยามมีฝนสั่งฟ้าเอื่นลาโมเด้อฝูงปลา เขาอยู่หน้ากะจีเขียวกองบายยามลม ตอง ละน้ำเต็มมาป่ามาบอนมาวันซ้อนขึ้นมันมวน ละฟังเสียงฟ้าห้องหวนคือเสียลาจากแล้วว่าปี หน้าจังพบกัน ละทุ่งอีสานยามนี้นั้นเห็นแล้วมวนชวนลงไหล เย็นกันเท เนมไกลไกล นกไก่นา ทลา ลอน ละน้ำเต็มมาป่ามาบอนมาอ่อนซ้อนขึ้นมันมวน ฟังได้ฟังแล้วสั่งมามวนคือดนตรีกล่อมทุ่งเผยฟัง แล้วแห่งสะอ่อน